สวัสดีครับพี่ๆไม่ได้ลงให้ชมนานนะครับ วันนี้ผมได้ปิดตาจัมโบ้ปีสี่เก้ามาให้ชมกัน ปิดตาจัมโบ้ ปีสี่เก้าของหลวงปู่เจียมนะครับ ราคายังเช่าหาจับต้องได้นะครับพี่ๆสนใจก็ หาสอบถามได้นะครับ มีแบ่งปัน นี่จิ๋วแต่เจ๋วผมเพิ่งเคยมีครับ อันนี้ปีสามเจ็ด สร้างน้อยมากครับ ไม่ค่อยได้พบเจอ สร้างน้อยมาก มันผมมีอยู่สี่องค์ตอนนี้ผมได้มาหกขายหมดแล้ว สร้างน้อยมากนะครับ แต่ก่อนเล่นกันหลักพัน ตอนนี้แบ่งหลักร้อยครับ พี่ๆท่านไหนสนใจติดต่อไอดีไลน์ได้เลยนะครับ ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด ไอดีไลน์ติดต่อมาได้เลยนะครับพี่ๆ เป็นเม็ดแตงปีสามเจ็ด สร้างน้อย เม็ดแตงปีสามเจ็ดสร้างน้อยมากนะครับ ไม่ค่อยพบเจอ เป็นเหรียญที่หา ยากของหลวงปู่อีกปีสามเจ็ดที่จะสร้างจิ๋วๆอย่างนี้ ผมไปบุกลังลูกพี่มาครับ ไปบุกลังลูกพี่มาได้มา เอามาลง YouTube ให้พี่ๆได้ชมกัน เดี๋ยวจะลงบ่อยๆนะครับ มีพี่ๆท่านไหนสนใจก็อย่าลืมติดต่อไอดีไลน์ได้เลย ศูนย์ แปด สี่ สาม สอง สี่ สาม สาม หก แปด จิ๋วเต็กแจ๋วนะครับ ปีสามเจ็ด เม็ดแตงปีสามเจ็ด แต่ก่อนหลักพันกว่าๆ ทุกวันนี้แบ่งหลักร้อย กลางๆถึงปลายๆครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ พี่ๆท่านไหนสนใจสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ เป็นเม็ดแตงปีสามเจ็ด สร้างน้อยด้วย สภาพสวยๆก็ไม่ค่อยพบ พระปิดตาของหลวงปู่นะครับ หลวงปู่เจียม ปีสี่เก้า วันนี้ได้มาให้ชมแค่นี้ครับ พระ ไม่มียังไม่ได้เช่ามาใหม่เลย เดี๋ยวเช่ามาใหม่จะลงให้พี่ๆได้ชมกันนะครับ ขอขอบคุณพี่ๆที่กดรับชม กดเข้าไปสอบถามราคาหลวงปู่เจียมทาง ไอ ดี ไลน์ผม ขอขอบคุณมากนะครับ โอเคครับผมเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ